ครับ
โยมวันนี้ก็พาหนูเตยพาสหรัฐน้องอุ้มมาดูพื้นที่
ครับมาดูพื้นที่นะ
ที่จะปฏิบัติการอยู่แถวนี้แหละ
อ่า
ทางโน้นก็เป็นป่าไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะหนูทางโน้นนะทางโน้นก็เป็นหลังถ้ำโอ้ถ้ำโอ้ถ้ำ
อ๋อ เป็นหลังถ้ำนะ นี่แหละข้างบน
ถ้ำสมบัติ
ถ้ำสมบัติ
ถ้ำเต่าถ้ำเต่าที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ย คนก็จะมีงานบุญงานบวชเขาจะมาเอาถ้วยโถเอาจานที่เนี่ยไป
อ๋อในถ้ำที่ว่านั่นนะ
ทีนี้ ถ้าไปแล้วไม่เอาคืน
ครับ
ตอนหลังมาถ้ำเลยปิดเหมือนกันนะถ้ำเนี่ยเป็นถ้ำดึกดำบรรพ์นะ
อ๋อ ครับ ถ้ำดึกดำบรรพ์
หลวงปู่เขียนหลวงปู่ท็อปท่านก็มาปฏิบัติกรรมฐานนี่ที่โน่นบนถ้ำใหญ่นะ
อ๋อ
แต่มันเดินขึ้นไปสูงเหมือนกัน
สูงมาก
โน่นแหละ
ครับ
ทีนี้ ตรงนี้นะโยมนะก็จะเป็นสถานที่บำบัดยาเสพติดเนาะ
ใช่ใช่
นี่ตอนนี้ก็มาคุณนิรันดร์เนี่ยบอกว่า ส่งมา50 คนเนี่ยกลับไปหายทุกคน
<laughs> โอ้นั่นไง
ไม่กลับไปเสพสักคนหนึ่ง
ครับ
เนี่ยตรงนี้โยมน่าจะเป็นสถานที่บำบัดยาเสพติดแล้วก็
ครับ ครับ
อาตมาก็จะมาปักหลักอยู่ที่นี่แหละนะมาปักหลักอยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็พื้นที่นี้ก็จะทำเป็นสถานที่บำบัด สถานที่พักให้กับ พวกเกี่ยวกับยาเสพติดเนาะ
ครับ
ทางโน้นก็เป็นป่านะป่า สุดเหนือสุดใต้เลยทางโน้นก็ ถ้ำใหญ่ทางโน้นก็หลังทางโน้นก็มีอีกถ้ำนึง
ถ้ำใหญ่ อ๋อ
ถ้ำทั้งหมดมี 4-5 ถ้ำสาระเนี่ย
ถ้ำที่ว่าสมบัติก็คือข้างบนเราเนี่ยนะ
นี่แหละถ้ำมันเป็นถ้ำสมบัติ
อ๋อ ถ้ำสมบัติ
แต่ถ้ำสมบัติอีกที่หนึ่งมันอยู่ที่โน้น
ครับ
แต่นี่เขาเรียกถ้ำพระ มีพุทธรูปเก่าแก่อยู่
อืม พระพุทธรูปเก่าแก่
มีฤาษีมีพุทธรูปเก่าแก่อยู่
ครับครับ
เนี่ยหนูเต้ยเนี่ย
ครับ
ตอนหลังมาเนี่ยมาสร้าง แถวเนี้ยมาทำแถวเนี้ยแหละก็คือเป็นที่ รับแขกโยมมาเนี่ย
ครับอันนี้นะโอ้โหสะอาด
ถ้าโยมมานะถ้าสมมุติว่าเอาเต็นท์มากางนะ
แน่
ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยเต็นท์กลางตรงนี้สบายเลย
<laughs> กลางสบาย
มานอนอาจจะกางเต็นท์ที่นี่ก็ได้เนี่ย
กลางเต็นท์นะ
นอนที่นี่ก็ได้ แต่กุฏิเราอาจจะยังน้อยนะเดี๋ยวต่อไปมาสร้าง
ครับ
โน่นสร้างให้เป็นที่พักของคนป่วย เนี่ยหนูฝั่งนี้ก็เป็นที่วัดทางนั้นนะเนี่ย
ข้างล่างลงไปเนี่ยนะ
เนี่ยข้างล่างลงไปเนี่ย มันเป็นสามขยักสารัตนะ
อ๋อเป็นเทิร์นลงไป
ข้างล่าง ข้างบนแล้วก็ชั้นสามชั้นด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสมุนไพรที่จะมาปลูก
อ๋อครับครับ
ตามถนนตรงนี้อาจจะทำบ้านยื่นไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะเป็นที่พักไป
ครับ
อากาศดีมาก
เวลา
ต่อไปมาซดน้ำชากันอยู่แถวเนี้ย
มี เรียนรู้ต้นสมุนไพรได้ด้วย
ต้นสมุนไพรได้
ครับ เพราะว่าที่นี่อากาศดิ
โอ้โหอากาศโอ้โหอากาศดีมาก
นมันสมบูรณ์ ครับ
มานอนเขาเคราะห์หนึ่งคืนอายุยาวยืนเป็นหมื่นปี
ครับ ครับ
เอาแค่100 ปีก็พอนะหนูเตยเนาะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> นะก็คือ
ก็
หนูมาทางนี้
ครับ
ที่ พระไพวันเขา เรียกว่ากับโครงการของอาตมาเนี่ยแหละอย่างก็คือ
ครับ
ยาเสพติดเนาะเรามาทำข่าวกันหลายครั้ง
ใช่ใช่หลายรุ่นแล้วนะหลายรุ่นมาก
แล้วก็ไม่กี่วันมันนี่ก็เอามาอีกตำนานกุ้งก็มาเห็นบอกว่าดีขึ้นเยอะแล้ว
อ๋อ
ป้าน้อยเอามาจากพูดกันไม่รู้เรื่องนี่จะกลับไปบวชแล้วนะดีขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับ
ป้าน้อยที่อยู่ศรีเทพนะ
สีเทพอ๋อ
นี่แหละนะก็คือต่อไปก็จะมาอยู่ที่นี่
อืม
เพราะว่าคนยาเสพติดมันล้นเมือง
ครับ
ถ้าไม่ใช้ย
ครับ
ามันไม่หายขาดเดี๋ยวมัน
ครับ
กลับไปก็ไปเสพคุณนิรันดร์โทรมาบอกที่เอามา50
ครับ
กว่าคนเนี่ย
อ่า
กลับไปดีทุกคนเลย
อืม
ที่ไปบวชเป็นพระ ยังไม่สึกอยู่ก็มีนะมันมีประโยชน์มากนะโยมนะแล้วก็ที่นี่
ครับ
รักษายาเสพติดเนี่ยโดยไม่ต้องเสียเงินเลยนะทำมาเป็น10 ปีแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็พระที่เลิกยาแล้วก็บวชอยู่ที่นี่
ก็มาปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่นี่หมด
อาจจะตอนนี้ก็ 20ประมาณ20กว่าองค์แล้วเนี่ยพระไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม ครับ
แล้วปีนี้โยมนะอย่าลืมมาช่วยกันทอดกฐินเนอะ
ทอดกฐินนะครับ
กฐิน
ว่าประมาณเดือนพฤศจิกาต้นเดือน
วันที่9พฤศจิกา
9พฤศจิกา
แล้วก็ทอดนี่วันที่9พฤศจิกา
ใครที่มาทางเพชรบูรณ์ก็เนี่ยเขาถ้ำพระจุดตำแหน่งที่เราอยู่
เดี๋ยว วันหลังมาเดี๋ยวสารลาดโนเตยอะไรเดี๋ยวก็จะมาทำข่าวมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่แหละ
ทำข่าว ทราบข่าวว่าจะสร้างห้อง VIP ข้างบนด้วย
VIP ที่พักสำหรับญาติโยมที่มากัน
อ่า
แล้วมานอนกลุยกันอยู่บนเขาถ้ำเนี่ย
อ่า
สถานที่น่าอยู่นะโยมอากาศดีมาก
เนี่ยฝากคุณเล็กด้วยนะมีสองที่แล้วนะที่เราพาชมวันนี้ตรงไหนก็ได้
แล้ว เนี่ยคุณเล็กมากางเต็นท์เนี่ยก็ได้นะ
เออ <laughs> มาจากได้
ห้องน้ำก็มีไปกลัวอะไร
เออ เออ
นอนกลุยชมธรรมชาติอยู่เนี่ยนะ
เออครับ
นั่นแหละมันน่าอยู่แล้วก็อากาศดีอากาศเย็นสบายเนาะ นี่เมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองท่องเที่ยว
แล้ว แล้วก็เราจะส่งคลื่นวิทยุจากริมสีม่วงลงมาข้างล่างนี้ด้วย
โอ้โหลงมาโน่นแหละถึงชัยภูมิโน่นแหละ
ครับ ถึงชัยภูมินะ
นั่นแหละมันอยู่บนเขา
ครับ ครับครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับที่
เดี๋ยวจะ
ติดตามรายการไลฟ์สดนะฮะตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวน่าจะ 2-3 วันเดี๋ยวจะขึ้นมาบนนี้แหละนะญาติโยมจะมา
ครับ อ๋อ
น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมารอต้อนรับโยมอยู่ที่นี่นะ
เสาร์อาทิตย์หน้านะ ครับ
โยมก็โทรกันมาจะมาพักกันหลายคนนะ
อ๋อ
จองรีสอร์ทไว้ให้โยม 40-50 ห้องนะ
อ๋อ
ถ้าใครมาก็พักได้เลยอาหาร3 มื้อนะ
นะครับ
อาจจะต้องจ่ายค่ารีสอร์ทเองนะ
<laughs>
ถ้ามีตังก็จะจ่ายให้ มาอยากให้มานะ
ครับอยากให้มาอยากให้มา
มาฟื้นฟูสุขภาพมากินหยูกกินยาใครเป็นโรคภูมิแพ้โรคหัวใจ สมุนไพรเสริมสุขภาพโรคตับโรคปอดโรคไตโดยเฉพาะปอดเนี่ยมารักษาที่เนี่ย
ใช่ ใช่
คือเราอยู่ข้างล่างเนี่ยสหรัฐนะก็คือเรานอนห้องแอร์เนี่ยแอร์นี่คืออ่อนแอนะ
นอนห้องแอร์ อ๋อ
ออกซิเจนมันไม่ได้อย่างกับธรรมชาติอย่างนี้ล่ะ
ครับ
เรามาอย่างนี้รู้สึกได้เลยใช่ไหมล่ะหายใจเต็มปอดเลย
ครับใช่มันโล่ง เออ
เสียงนกเสียงกา
เออได้ธรรมชาติ
บำบัดธรรมชาติบำบัดอาหารบำบัด ใครมาอยู่บนนี้อาหารต้องทำที่นี่อาหารต้องปลอดสารพิษ เบาหวานเหมาะกับโรคอะไร
อ๋อ
มะเร็งเหมาะกับอาหารแบบไหนเราก็จะมีอาหารเป็นยาด้วย มันจะได้หายไว
ครับ ครับ
แล้วนอกจากนั้นก็ยังได้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนากันด้วยถ้าใครชอบนะ
ครับ
ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ ไม่ได้บังคับนะ
เออ
แต่ว่านั่งกรรมฐานไปด้วยให้มันได้อะไรหลายๆอย่างมาที่นี่เนาะต่อไปถ้ามี
ใช่ใช่ใช่
ที่พักแล้วก็แทบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่โยมมานะมีที่พักให้โยม
ครับ
ที่มากันคนใจบุญที่มากัน
ใช่
แล้วสวนสมุนไพรก็จะลงเนี่ยนะสร้างกระถางสมุนไพรให้เต็มไปหมดนะ
อ๋อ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 อ่า
นะอ้าวนี่ตรงนี้เนาะสารัตเนาะ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับกฐิน